สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเจอกันที่ Kitchen Lao อีกเช่นเคยนะคะ เมนูที่เรารักนักรักหนาจริงๆ เมนูสุดเลิฟเลยก็คือคอหมูย่างนะคะ มีความชุ่มฉ่ำของมันหมูนะ แล้วก็แบบทอดเกรียมดีมากเลย และนี้ก็เป็นอีกเมนูค่ะ ส้มตำถาดลาวนะคะ ราคา 150 บาท ครบเครื่องมากๆ มีทั้งเส้นหมี่ ไข่เค็มนะคะ มีทั้งกากหมู แคบหมู มีผักบุ้ง รสแซ่บมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นตับหวานค่ะ เราก็ชอบนะคะ ก็เป็นเมนูที่เราจะต้องสั่ง ถ้าวันไหนที่เราอยากกินตับจะต้องมีตับหวานมาเคียงข้างเสมอ และตบท้ายด้วยนี่เลยค่ะ ของหวานนะคะ เฉาก๊วยชากังลาว ถ้วยละ 40 บาทค่ะ หวานฉ่ำทีเดียวนะคะ สำหรับแก้เผ็ดได้ทีเดียวค่ะ ได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ